ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย มาผู้เดียวเด้อ เป็นเขินๆ มากินนึ่งไก่จ้าพี่น้องจ้า นึ่งไก่หยาบกับไอ้น้ำพริก น้ำพริกปลาแดก น้ำพริกปลาแดกใส่ไอ้บักกอกจ้าพี่น้องจ้า คือจั่งในคลิปนั่นล่ะเนาะ เอาแนวเทิงมันแหน่ เหลียวเห็นบ่พี่น้อง เออ นั่นล่ะ บักกอกหน่วยหนึ่งจ้า มาซิมไก่มาพี่น้อง ป๊าด คือนัวแท้ นี่แหละ ฉันอยากกินนึ่งไก่แบบนี้ โอ้ย อย่าเห็มเด้อพาเขาเอ้ย อย่าเห็มเด้อพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ หัวแต่ออกจากเตา หมู่เจ้าว่าจักโมงแล้ว หัวแต่ได้กินข้าวแลง 3 ทุ่มจ้ะพี่น้องจ๋า นึ่งไก่ตั้งแต่ นึ่งไก่เกือบ 2 ชั่วโมง ไก่อีหยังคือมาหยาบกะดอกกะเดี้ย หยาบกว่าสันดานหนูอีก หยาบกว่าคนนึ่งอีกพี่น้องจ๋า ไก่หยาบหยาบ ซั่วสิพลอย พุ้นน่ะ ซิมเบิ่งดูพี่น้อง แซ่บ มาจ้า แซ่บ มา พี่น้องจ๋า แซ่บ แซ่บแฮง ไก่หยาบ หยาบอีหลีจ้ะ นึ่งโดนแฮง นึ่งนานมาก บายครับพี่น้องจ้า บ่นัวสิว่าจั่งใดเนาะ ทั้งชูรส ทั้งผงแห่งความสุข ทั้งอันนั้น ทั้งผงปรุงรส ข้าวเจ้าเด้อ แครอท แซ่บ เนื้อมันน่ะ หยาบเขาบ่หมู่เจ้าว่า ตัวน้อยๆ คือมันหยาบแท้ ตาติ๊บบ่กินจ้า ตาติ๊บบ่มักนึ่งไก่ ตาติ๊บบ่มักนึ่งไก่เด้อพี่น้อง บ่มักนึ่งไก่เลยบ่กิน ก็เลยนอนละจ้ะ นอนเล่น นอนเล่นก็สิหลับอีหลีหั่นล่ะวะ <laughs> มีแต่เฮาล่ะแม่ม่านมานั่งกุมกินอยู่นี่ ข้าวแลงจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวเย็นตอน 3 ทุ่มเนาะ คาแต่นึ่งไก่พี่น้องจ้า ที่แรกว่าสิบ่เฮ็ดคลิปแล้วนี่มันดึกหลาย 3 ทุ่มแหม ว่าแต่ได้กินข้าวแลงแหมพี่น้อง เบิ่งความแบบว่าอยากนั่งสีกไก่ เพิ่นก็เลยบ่อันนี้นะ เอิ้นอีหยังพี่น้อง บ่ฟัก <laughs> นิสัยบ่ฟัก ตาติ๊บเขาไม่กินนึ่งไก่นะ ไม่ต้องถามหาเขา คลิปนี้ขออนุญาตไม่ลงสนามเขาวะ คลิปนี้ขออนุญาตไม่ลงสนามเขาวะ <laughs> เลยบ่กิน สิแล้วพี่น้อง บางอย่างนางก็บ่กินนำจ้ะ อันใดนางบ่มักนางบ่กินเลย กินได้เกียบเบิดอยู่ คันเป็นไทยๆ ให้มันแบบนึ่งไก่นึ่งปลานางบ่เอา อร่อยมาก แต่ไก่หยาบแฮง หยาบกว่าหนังหนาอีกเว้ยเนาะ <laughs> หยาบกว่าหนังหนาก็เฮ็ดอีกเว้ย หยาบแฮงไก่ก็ได้ เทื่อหน้าสิกินข้าวทุ่มหนึ่ง สิบ่นึ่งไว้แต่บ่าย 3 เลยพี่น้อง แต่ว่าสมการรอคอยอยู่จ้ะ โอ้ย แซ่บ กินบรอกโคลี เสริมอันนี้ เสริมอีหยังล่ะ เสริมเลือด เสริมยาง แซ่บ บล็อกซอย ภาษาไทยเอิ้นหยัง ฮ่องเต้น้อย แซ่บจ้ะ มีเวียงโซบ่มื้อนี้ แซ่บ อยากกินไก่บ้าน พี่น้องจ๋า มันบ่มี ดียังมีไก่หยาบจั่งซี้ตั๊ว ไก่บ้านเฮา 100 เปอร์เซ็นต์เลยบ่มีพี่น้องจ๋า มีแต่ไก่เนื้อ ฝรั่งกินเนื้อเนาะ เขากินเนื้อฝรั่ง จะไก่เนื้อ แม่ก็กินเข้าไปในปาก ลูกกะเตะท้อง <laughs> ลูกกะเตะ แม่มันดีใจได้กินปลาแดกได้มื้อนี้ <laughs> เอ็นดูเอ็นใจหมาน้อยของแม่ ได้กินปลาแดกเตะท้องแม่งับไปนั่งติลูก ก็ไปละพี่น้องเอ้ย แม่ม่านเหงาๆ อยู่เมืองนอก <laughs> บอกไป บ่ย่างข้างทางกันเดือดตัวคน อยู่เหงาๆ เหงาๆ ในดงอเมริกา <laughs> พอได้หัวแล้วพี่น้อง แซ่บ เดี๋ยวซดน้ำก่อนพี่น้องจ้า ไม่ ซ้อนก็ได้ ให้ความร่วมมือในเปียงเอานี่ ฟาดเข้าปากได้ซ้อนนี่ ว้า หายฮอดซ้อนบ่นี่ ตาตีบบ่อยู่หายซ้อนแล้วพี่น้องจ้า ปาด นัว แล้วก็หอม หอมกลิ่นสมุนไพร หอมกลิ่นตะไคร้กับใบบักกูด สุดยอด พอแล้ว มีแฮง มีแฮงพี่น้อง อ้ออยากกินนึ่งไก่จั่งซี้ล่ะ ปกตินึ่งใส่พริก ใส่ตะไคร้ ใส่หยัง มันเยอะแยะวุ่นวาย อ้ออยากกินลาวๆ จั่งซี้พี่น้องจ้า บ่อยากกินอีหยังที่มันเยอะ ว่าซั่นเด้ <laughs> โอ๊ย ไปกินต่อกันเนาะ มันโดนแล้ว ตาตีบบ่อยู่เหงาๆ มื้อนี้ โอเคจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดรักเอ็นดูก็กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์นำแน่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย